ฝนตกทั้งวันน้ำก็เต็มตะหลิ่งแล้วเดี๋ยวต้องออกไปดูหน่อยซิ่ว่าทงเขาเนี่ยเขาปักทงเสียอะไรกันแล้วตอนนี้ฉันก็กังวลเหมือนกันค่ะช่วงนี้ฉันจะเตรียมของอุปกรณ์ต่างๆให้ครบนะคะ Tuan Ipe atas berita mari dah lelah saat ni Kata ujian tu lebak sama kita ni Dan lepas tu Pak kita kena cadar lah Takut air buah hmm. Air buah ke Pak kita nak buat air no? Lah ni kita ni tak nak duduk bimbing kapal Kalau ni tak lagi Tapi apabila buah Pak kita ni Kena pakat-pakat tu nak cari cadar bagai Supaya kita nak pindah hidup Sebab air tak buah ni Kena cadar lah Kami hmm, tiang kapal no? Bimbing ni yang saya Bapak Yashun ใส the ่เง so, so, ินไปนิดหน่อยแล้วก็กระเป๋าพยาบาลลูกจะใส่อะไรกันบ้างสมุดว่ารูปไฟฉายนุกีดแบมพูยาสีฟันผ้าเช็ดตัวตุกตาได้ตย่างเงยอลูกป้อยอตัวนนุ่งแตบางแก้วแก้ก่ถ้าลกเราคกนดาราคือจะไปดมนอตัวเม Oya oh, atas so kita hidup sejuk. Dah. Ning rumah kita sini, dah. Sini sejuk. Tapi kita nak pergi kot ni tu tak boleh sebab air dah leh. Kalau itu kita nak rekod kot gitu ni. Gitu Apabila air dah leh lagi. Tu oh, ya, nak bagi oya atas nak mau ambil pak kita. Ni nak tak perahu 10 hari. Patut pak kita nak orang tepi-tepi rumah kita tu. Ah uh, pak nak perahu tu kita sama lagi lah. Dah. Lepas tu oh, kita tahu dok ni. Kalau kata pak kita tak jaga diri. ไ,ไอ,อ้บอลี้นี่ตุโฟตอเนียมันบุดบุดกากลิลมหไอ้ปราะตาองีนาเต๋ิโซหอกไม่งไอ้แล้วก็เพื่อความปลอดภัยลูกนะถ้าจะไปไหนก็บอกพ่อแม่แล้วก็อย่าลงไปเล่นน้ําแม้ว่าน้ําจะตื้นเพราะว่าไฟฟา้ามอาจจะรั่วมีสัตว์ร้ายปวะปนมาแล้วก็มีเชื้อโรคเยอะแยะไม่ลงไปอยู่ใกล้แหล่งน้ําเพราะว่าบางครั้งเวลาเราจะคำมัมหน้าลงไปนะ อย่าลืมล้างมือทุกครั้งก่อนที่จะทานอาหารไอ้ลูกมีเรื่องความปลอดภัยอย่างอื่นที่จะบอกมีไหมไอ้ลินจะคอยดูแลน้องและเพื่อนๆพวกเราจะต้องปลอดภัยไปด้วยกันค่ะ l a m a มาโนเตนี่นก,กี่ที่ต้องเจเนี่ยมีตากกบิล ujian waktu berhenti main nak balik di rumah dia naklah main masai Ya ya. Kita mai duduk sini tu tepat selamat dah ni. Sebab apa kita cadang ni we jadi baik Kita cadang ni dulu. Tapi apabila kita nak menuju bersama ni insya-Allah kita tu bersama berdoa kita. Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ya. Allahumma sayyiban so ya, ya. nafiah, ya, ya. Amin. ถ้าลูกไม่สบายใจหรือกังวลอะไรนะบอกแบบนี้กายยอดได้นะคะทุกๆเรื่องนะเยี๋ยักมีปูที่นอนให้จะได้นอนป๊บหนัลูกรู้ไหมเนี่ยว่าหลังน้ำลดอ่ะมีคนเครียดมากกว่าน้ำท่วมอีกนะ ก็ต้องหงุมหงุ่มทุกคนเด็กอนุบีเม่ตั้งก็ค ah ิดออกมาไอออกมากะพอต้องก็ต้องหันอนุเขียวอีกหันอนุมาเกะอีกหันอนุออกมาไออีกสภาพบุคกว่าทุกคนแล้วเด็กๆอ่ะก็อาจจะเกิดความเครียดได้นะถ้าลูกไปโรงเรียนแล้วเจอเพื่อนที่ร้องไห้ไม่มีสมาธิซึมเงาหรือไม่สดใสกลัวเสียงน้ํากลัวเสียงฝนเนี่ยให้บอกครูหรือบอกพ่อแม่เพราะว่าเขาอาจจะเกิดความเครียดเราจะได้ช่วยเหลือกัน